บทที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง พลังแห่งเทพ ใช่แล้วศพนี้ถูกปะติดปะต่อกันทั้งหมดร่างกายเป็นศพโบราณแขนและขามาจากต่างเผ่าพันธุ์ศีรษะมาจากเผ่าพันธุ์พืชพิเศษเลือดในร่างกายเป็นเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และอวัยวะภายในหายไปแต่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมมากมายและมีจุดเว้าในกะโหลกศีรษะซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่ที่บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิด มองยังไงก็ดูเหมือนพิธีกรรมบางอย่าง หน้าที่ของลิ้นนี้คือการสร้างศพอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณเห็นได้ชัดว่าเจตจำนงของซูเฉิงอวินสอดคล้องกับสิ่งนี้หลังจากจูเจ้าเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเป็นความพยายามที่จะเปลี่ยนเส้นทางของเขาไปสู่การเป็นพระเจ้าหรือไม่ น่าเสียดายที่ภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณนี้ยังอยู่ที่นั่น เปราะบางเกินกว่าจะประสบความสำเร็จถูกหลอมรวมเข้ากับความศักดิ์สิทธิ์ สูญเสียตัวตนและสูญเสียความตั้งใจ เมื่อฉีเย่ครุ่นคิดศพที่ถูกกดขี่ก็ส่งเสียงคำรามที่น่าตกใจ เขารู้สึกถึงการพันกันของพลังแห่งความยับยั้งชั่งใจ ดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาจึงโพล่งออกมา และคลื่นที่บ้าคลั่งและไม่เป็นระเบียบก็ดังก้องทั่วฟ้าดิน แม้ว่าจะไม่ใช่เทพเจ้าแต่ความผันผวนจากความศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งดังกล่าวช่วยเพิ่มระดับชีวิตของศพนี้ทางอ้อม ระดับชีวิตที่แตกต่างกันยังทำให้ศพนี้มีพลังที่เหลือเชื่อและแปลกประหลาดอีกด้วย ตัวอย่างเช่นในขณะนี้เขาเพิ่งคำรามและสีของโลกเปลี่ยนไปทันทีและทุกอย่างก็บิดเบี้ยว ไม่เพียงแต่โลกเท่านั้นแต่จิตใจยังเบลออีกด้วยสาวกเจ็ดเนตรโลหิตทั้งหมดรอบตัวเขาสั่นสะท้านและพวกเขาก็มีความอยากที่จะบูชาโดยสัญชาตญาณ ไม่สามารถควบคุมและระงับได้มันเหมือนกับมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับความหวาดกลัวครั้งใหญ่ พลังการกระทำทั้งหมดในร่างกายถูกตัดออก และร่างกายจะสั่นสะท้านตามสัญชาตญาณและสูญเสียการต่อต้านทั้งหมด ทันใดนั้นสาวกเจ็ดเนตรโลหิตบนพื้นเช่นเดียวกับสาวกสำนักเศร้าจือที่หลบหนีไปไกลทุกคนต่างสั่นเทาและก้มศีรษะและคุกเข่าลงทีละคน ดูเหมือนว่าด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ฉันจะสามารถทำให้ความคิดของฉันชัดเจนได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะคุกเข่าลงแต่พวกเขาก็ยังคงตัวสั่นและร่างกายของพวกเขากำลังประสบกับการกลายพันธุ์ต่างๆแม้จะแผ่วเบาทิศทางของการกลายพันธุ์ กลับกลายเป็นรูปลักษณ์ของศพ ดูเหมือนว่าศพนี้จะกลายเป็นต้นตอทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปหาเขา มีเพียงเสวียเหลียนจือ อาจารย์ตงหยูและฉีเย่บนท้องฟ้าเท่านั้นที่สามารถเพิกเฉยต่อพลังศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ แล้วก็มีสวีชิง แม้ว่าร่างกายของสวีชิงจะสั่นเทาแต่เขาก็ไม่ได้คุกเข่าลงแต่เขากลับเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่ศพด้วยเจตนาฆ่าในดวงตาของเขา แม้ว่าร่างกายของเขาจะได้รับผลกระทบและเปลี่ยนแปลงแต่คริสตัลสีม่วงในตัวของสวีชิงก็ส่องแสงออกมาและเงาก็แผ่กระจายไปบนพื้นดูดซับมันอย่างตะกละตะกลามและตื่นเต้น ทั้งหมดนี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงในร่างกายของสวีชิงเริ่มกระจายไป แต่พลังศักดิ์สิทธิ์จากศพมีมากกว่าแค่สิ่งเหล่านี้ ในขณะนี้ภายใต้การระเบิดอันศักดิ์สิทธิ์นี้และท่ามกลางการต่อต้านของทุกคนศพก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและปล่อยเสียงคำรามอย่างเงียบๆด้วยเสียงคำรามร่างกายของมันก็กำจัดเครื่องพันธนาการทั้งหมดและบินขึ้นไปในอากาศโดยตรง ในกลางอากาศมันก็ก้มศีรษะลงทันทีเมื่อมองดูโลกมันก็ยกมือขวาขึ้นแล้วกดลงไปที่พื้น ด้วยการกดนี้แผ่นดินก็คำรามและทุกคนบนพื้นรวมถึงอาจารย์ฉีเสวียเหลียนจือและอาจารย์ตงหยูก็มีภาพที่ทับซ้อนกันจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏบนร่างกายของพวกเขา หากมองภาพเหล่านี้อย่างใกล้ชิดพวกเขาดูเหมือนเป็นอดีตและอนาคตของทุกคน การซ้อนทับรูปภาพเหล่านี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นอัลบั้มรูปภาพและคนอื่นๆสามารถดูทุกอย่างได้ด้วยการพลิกดูอัลบั้มรูปภาพ ฉากนี้แปลกมากในอัลบั้มภาพของทุกคนทุกอย่างในอดีตชัดเจนในขณะที่ฉากในอนาคตพร่ามัวราวกับว่ามันมีความเป็นไปได้มากมายและการเปลี่ยนแปลงมากมายนับไม่ถ้วน แต่บัดนี้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงมากมายนับไม่ถ้วนกลับมีภาพรวมเป็นหนึ่งเดียว ภาพนั้นคือวันนี้ที่นี่ภาพความตายของทุกคน ทุกคนมีภาพนี้ในอัลบั้มของพวกเขาพวกเขาทั้งหมดกำลังจะตายซ้อนทับกันยืนยันซึ่งกันและกันรวมถึงสวีชิงด้วย จิตใจของสวีชิงกำลังคำรามและร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรงนอกจากนี้เขายังมองเห็นอดีตของเขามองเห็นอนาคตที่นับไม่ถ้วนของเขาและเห็นภาพแห่งอนาคตราวกับว่าถูกดึงออกมาด้วยพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ได้และกำลังจะแข็งตัวสู่ความเป็นจริง ในฉากนั้นเขาตายที่นี่โดยถูกพลังของศพรุกรานและร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปและตายไป พลังประเภทนี้อยู่นอกเหนือการรับรู้ของสวีชิง ในช่วงเวลาวิกฤตสวีชิงหายใจเข้าอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่ดุร้ายเขาพยายามยกมือขวาขึ้นและโบกมืออย่างดุเดือดแมลงสีดำตัวเล็กๆที่บรรจุพิษของน้ำอมฤตพิษของเขาก็บินออกมาในทันทีและเข้ามาหาเขาโดยตรง ครู่ต่อมาแมลงสีดำตัวเล็กๆเหล่านี้ก็ตกลงบนร่างของสวีชิงกัดอย่างแรงและรวมพิษเข้ากับร่างกายของสวีชิง ร่างกายของสวีชิงสั่นสะเทือนและร่างกายของเขาเริ่มเน่าเปื่อยอนาคตแห่งความตายที่เกิดจากความเน่าเปื่อยนี้ส่งผลทันทีต่อภาพลักษณ์ในอนาคตของเขาที่รวบรวมโดยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ก่อให้เกิดการเผชิญหน้ากับมัน สองภาพนี้เชื่อมโยงและสลับกันอย่างต่อเนื่อง ปรากฏว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ในท้องฟ้าสีหน้าของอาจารย์ฉีแสดงให้เห็นความกระจ่างแจ้งและดวงตาของเขาก็แสดงแสงอันเจิดจ้า ฉากที่คล้ายกันปรากฏขึ้นกับเขาและวิธีการที่เขานำมาใช้เช่นเดียวกับสวีชิงคือการแทนที่อนาคตที่รวบรวมโดยความเป็นพระเจ้าด้วยความตายที่ควบคุมได้อีกครั้ง บรรพบุรุษความศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันต้องการในตอนแรกใกล้จะถึงจุดนั้นแล้วเราสามารถเริ่มปิดผนึกได้ ขณะที่พูดฉีเย่ก็ทำการผนึกและชิ้นส่วนเมฆก็ก่อตัวขึ้นจากมือของเขากลายเป็นสัตว์ดุร้ายที่มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปล้วนมีพลังแห่งการปราบปรามและแต่ละตัวก็เต็มไปด้วยออร่าแห่งผนึก มีพวกมันมากมายนับพันตัวในขณะที่พวกมันแปลงร่างไปทุกทิศทุกทางพวกมันก็รวมเข้าด้วยกันและกลายเป็นแมวดำในที่สุด แมวตัวนี้ไม่มีอดีตและไม่มีอนาคตทันทีที่มันห่อหุ้มศพร่างของเสวียเหลียนจือก็แกว่งไปมาและกลายเป็นสายเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งถูกมัดไว้อย่างรวดเร็วไม่มีอนาคตและไม่มีอดีต อาจารย์ตงอยู่ที่อยู่ด้านข้างก็มีดวงตาแปลกๆยกมือขึ้นแล้วโบกมือ ทันใดนั้นธงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันคือธงการต่อสู้ของมนุษย์ คนนอกคิดว่าธงนี้เป็นของพันธมิตรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นของอาจารย์ตงอยู่และก่อนหน้านี้เธอเคยให้เจ็ดเนตรโลหิตยืมเพื่อเป็นสมบัติแห่งสงคราม ในขณะนี้ทันทีที่ธงสงครามของเผ่าพันธุ์มนุษย์ออกมา สีของโลกก็เปลี่ยนไปและอาวุธต้องห้ามของเจ็ดเนตรโลหิตก็ถูกเปิดออกอย่างเต็มที่ท่ามกลางความวุ่นวายของสายลมและเมฆ พลังแห่งการผนึกถึงขีดสุดและทันใดนั้นมันก็ระงับศพไว้ ท่ามกลางเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่บนนั้น หยดเลือดสีทองนั้นเปล่งแสงที่สุกใส และมีนิ้วอยู่ข้างในทันใดนั้นนิ้วจากส่วนลึกก็ชี้ไปที่ศพทันใด ร่างกายของศพสั่นอย่างรุนแรงและส่งเสียงคำรามแหลมออกมา มือขวาที่ยกขึ้นไม่สามารถรองรับได้และต้องถอนออก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีแม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม เขาทำได้เพียงถูกระงับโดยการระเบิดอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งถูกปราบปรามโดยแมวดำของฉีเย่ซึ่งพัวพันกับเส้นโลหิตของเสวียเหลียนจือ วิญญาณของมันถูกผนึกโดยอาวุธต้องห้ามของเจ็ดเนตรโลหิตร่างของมันถูกล็อกข้างต้นไม้โลหิต และธงการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ปราบปรามความศักดิ์สิทธิ์ ปิดผนึกอย่างสมบูรณ์เมื่อร่างกายของมันถูกผนึกโลกก็กลับมาเป็นปกติเหล่าสาวกส่วนใหญ่บนพื้นก็กระอักเลือดออกมา แม้ว่าพวกเขาจะดูซบเซาและได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ชีวิตของพวกเขาก็ปลอดภัย แต่การต่อสู้ครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อจิตใจของพวกเขา รูปลักษณ์ภายนอกของสวีชิงก็หายไปเช่นกัน สำหรับพิษในร่างกายของเขานั้นมันถูกควบคุมอย่างรวดเร็วด้วยการดูดซับของแมลงสีดำตัวเล็กๆและการปราบปรามของคริสตัลสีม่วงเช่นเดียวกับการแพร่กระจายการต่อต้านของเขาเอง เมื่อมองดูศพที่ถูกผนึกหัวใจของสวีชิงก็ตื่นตะลึงขึ้น นี่หรือคือ เทพ บทที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ในเวลาเดียวกันการต่อสู้ที่คล้ายกันเกิดขึ้นในฐานที่มั่นอีกสามนิกาย อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีค่ายกลและจังหวะโจมตีเหมือนสาวกเจ็ดเนตรโลหิต สารดาบที่รับผิดชอบก็ยังต้องออกมาช่วยแก้ไข แต่เขาไม่สามารถปิดผนึกมันได้ หลังจากถูกปราบปรามศพที่จุดทั้งสามนั้นก็ปีนขึ้นสู่ยอดเขาสูงสุดด้วยวิธีที่แปลกประหลาดจากนั้นก็ทรุดตัวลงเองและกลายเป็นขี้เถ้า โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังราวกับว่าพวกมันกำลังทำลายตัวเอง ในเวลาเดียวกันหลังจากการโจมตีของสาวกเจ็ดเนตรโลหิตสิ้นสุดลง ระหว่างทางไปยังเมืองหลวงของเทศมณฑลกลางในรัฐอื่นของเทศมณฑลเฟิงไห่นอกรัฐหญิงหวงเจ้าชายจื่อชิงสวมเสื้อคลุมสีดำและหน้ากากเทพเจ้ากำลังเดินเล่นไปเรื่อยๆดวงตาที่อยู่ใต้หน้ากากไม่มีอารมณ์ใดๆและสงบราวกับน้ำโดยไม่แสดงความผูกพันกับหญิงหวงโจวที่อยู่ข้างหลังเขาเลยเช่นเดียวกับเมื่อเขาออกจากหนานหวงโจวและมาที่หญิงหวงโจว ข้างหลังเขาคือเย่จิ๋วที่ติดตามเขาด้วยความเคารพ คุณชายครับท่านคิดยังไงจากร่างทดสอบที่สมัครใจทั้งห้าสี่ศพถูกพบโดยบังเอิญและอีกหนึ่งศพถูกซ่อนไว้ ไม่แปลกใจเลยชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำข้างหน้าพูดอย่างใจเย็น ความสามารถและข้อบกพร่องต่างๆของผู้ทดสอบทั้งสี่ที่ถูกค้นพบนั้นได้ถูกฉันบันทึกไว้แล้วและได้มีการแจ้งตำแหน่งของวัตถุทดสอบที่ห้าแล้วเพื่อที่จะสามารถเริ่มการทำให้เป็นเทพในรอบถัดไปและให้การสนับสนุนได้ แต่มีมีบางอย่างผิดปกติเย่จิ๋วลังเล พูดมาสิชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำข้างหน้ามีสีหน้าเฉยเมยและมีน้ำเสียงสงบ สถานที่ที่เกิดข้อผิดพลาดคือฐานที่มั่นสำนักเศร้าจือดูเหมือนว่าสาวกเจ็ดเนตรโลหิตจะสังเกตเห็นจุดประสงค์ของเราแล้ว เมื่อดูเหตุการณ์ร่วมกันดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการกำหนดเป้าหมายไปที่ร่างกายทดสอบ และการทำลายตนเองของมันด้วยทำให้มันล้มเหลวในการทำลายตัวเอง มันถูกผนึกไว้และผู้นำควรเป็นปรมาจารย์คนที่เจ็ด เมื่อมาถึงจุดนี้เย่จิ๋วรู้สึกเหงื่อออกเล็กน้อยบนหน้าผาก ฐานที่มั่นทั้งสี่นี้ถูกจัดเตรียมโดยเขา เดิมทีทุกอย่างเป็นเรื่องปกติแม้ว่าพวกเขาจะพบมันโดยบังเอิญ แต่ก็ไม่อาจยอมรับได้ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำด้านหน้าหยุดครู่หนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็หันกลับมาและมองไปในทิศทางของหญิงหวงโจว ดวงตาที่อยู่ใต้หน้ากากที่แตกสลายของเทพเจ้าไม่สงบเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แต่เผยให้เห็นแสงแปลกๆ นั่นคืออาจารย์ของพี่ชายฉันเหรอ ฉันไม่เคยสนใจบุคคลนี้มาก่อนแต่ตอนนี้ฉันเห็นว่าบุคคลนี้ ไม่ง่ายเลย น่าเสียดายที่เรื่องของหญิงหวงโจวได้ยุติลงแล้ว ไม่อย่างนั้นฉันก็อยากจะไปขอคำชี้แนะกับบุคคลนี้สักหน่อย ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำจ้องมองไปในทิศทางของหญิงหวงโจวเป็นเวลานาน จากนั้นมองออกไปและเดินหน้าต่อไป ถ้าทำได้ก็ถือว่ามันเป็นของขวัญขอบคุณจากฉันที่มอบให้พี่ชายของฉัน นอกจากนี้ ความเป็นเทพไม่สามารถศึกษาและควบคุมโดยมนุษย์ได้ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำพูดอย่างสงบและเดินไกลออกไปเรื่อยๆ เย่จิ๋วอยู่ข้างหลังและเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาอดไม่ได้ที่จะถามคำถามขณะที่เขาเดินตาม คุณชายความศักดิ์สิทธิ์คืออะไรกันแน่ ระดับชีวิตแตกต่างกันดังนั้นฉันจึงอธิบายให้เจ้าฟังไม่ได้ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำตอบอย่างใจเย็น เจ้าไม่รู้และมันยากที่จะเข้าใจเช่นเดียวกับมดที่ไม่เข้าใจความคิดของเจ้า เช่นกันเจ้าก็ไม่เข้าใจความคิดของฉัน นี่คือช่องว่างที่ไม่อาจเชื่อมโยงระหว่างมนุษยชาติกับเทพ พูดง่ายๆก็คือหากความคิดของเจ้ามีความคิดสามพันชั่วขณะจิตดังนั้นสิ่งที่เทพแสวงหาคือชั่วขณะแห่งความคิดอันไม่มีที่สิ้นสุดในจิตใจของเขา แต่ละชั่วขณะจะก่อให้เกิดความลึกซึ่งเจ้าไม่อาจเข้าใจได้ แต่เมื่อลงมือทำเมื่อถึงจุดหนึ่งย่อมทำได้ ในสายตาของเทพระดับหนึ่งเจ้าไม่ใช่บุคคลแต่มันคือทุกสิ่งนับไม่ถ้วนทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้าโปร่งใสอดีตและอนาคตของเจ้าล้วนอยู่ในสายตาของเทพพร้อมๆกัน ขณะที่เขาพูดชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำก็โบกมือ ทันใดนั้นก็มีภาพจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏอยู่นอกร่างกายของเย่จิ่ว มีภาพในอดีตและอนาคตจำนวนนับไม่ถ้วนซ้อนทับกัน กลายเป็นภาพที่จะทำให้จิตใจแตกสลายและคนธรรมดาจะทนไม่ไหวเมื่อมองเห็น ในบรรดารูปภาพจำนวนมากเหล่านี้ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำบังเอิญหยิบขึ้นมาและพบรูปภาพเจ็ดหรือแปดรูป ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นการสิ้นสุดการตายของเย่จิ่วด้วยน้ำมือของผู้คนต่างๆ เขาสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเจ้าได้ และสามารถเล่นกับภาพโชคชะตาของเจ้าได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น เมื่อมาถึงจุดนี้ชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำก็บีบเบาๆและภาพเหล่านี้ก็กลายเป็นชิ้นส่วนและสลายไป หลังจากทำเช่นนี้เขาก็เงยหน้าขึ้นมองดูใบหน้าที่แตกสลายของเทพเจ้าบนท้องฟ้า และถอนหายใจเบาๆ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปรากฏตัวเราก็อดไม่ได้ที่จะเรียกเขาว่าเทพ เย่จิ๋วอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเมื่อมองดูภาพที่กระจัดกระจาย จากนั้นเมื่อเขามองไปยังคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของเขาก็สงบลงในใจกลับคลั่งไคล้มากขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ตกดินร่างสองร่างก็เดินไกลออกไปเรื่อยๆไปยังเมืองหลวงของเทศมณฑลเฟิงไห่ ในรัฐหญิงหวงซึ่งห่างไกลจากที่นี่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตำแหน่งของสำนักเศร้าจือพร้อมเสียงคำรามของปีกใหญ่สาวกเจ็ดเนตรโลหิตที่ทำภารกิจสังหารเลือดสำเร็จแล้วกำลังขี่ปีกใหญ่มุ่งหน้าตรงไปยังพันธมิตร ในขณะที่ความผันผวนของการเคลื่อนย้ายมวลสารดังก้องในช่วงเวลาต่อมาสีของโลกก็เปลี่ยนไปและผู้คนของสาวกเจ็ดเนตรโลหิตก็หายตัวไปทั้งหมด